เชี่ยรัวแซมมี่แจกรัวๆหูเอสเปรสโซ่มาสามตัวสามแถวหุ้ยตัวใหม่นะเนี่ยแต่เป็น secret และถ้าหากว่าคุณกำลังตามหาร้านเติม Robux ราคาถูกแล้วแล้วก็ต้องร้านนี้เลย เอฟ แซด Shop เพราะนอกจากเติม Robux และ gamepass ราคาถูกแล้วแล้วก็ภายในร้านยังมีสินค้าและบริการอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อตัวละครจาก Steal a Brainrot กล่อง Lucky Block และตัว secret อีกมากมาย ทาง เอฟ แซด Shop ก็มีให้คุณซื้อไปได้เลย และนอกจาก Steal a Brainrot ก็ยังมีอีกหลายๆเกมที่ผมไม่ได้พูดถึงไป ไม่ว่าจะเป็น Grow a Garden ที่คุณสามารถเข้าไปซื้อสัตว์เลี้ยงได้โดยไม่ต้องหาเองอีกต่อไป หรือไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบเก้า คืนที่มีของหลากหลายให้คุณได้เลือกซื้อและสำหรับสายที่ไม่อยากฟาร์มเองภายในร้านยังมีระบบจ้างฟาร์มอีกด้วยและนอกจากนั้นยังมี ไอ ดี ไก่ตันและอีกหลายๆอย่างที่ผมไม่ได้พูดถึงไปแต่ถ้าคุณตามหาร้านที่มั่นคงและเชื่อถือได้และรับจบเรื่อง Roblox เอฟ แซด Shop ร้านเติม Robux ที่ผมไว้ใจ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Steal a Brainrot นะครับวันนี้เป็นวันอัปเดตใหญ่อีกวันหนึ่งคือวันที่ แปด ไปวันที่ เก้า พฤศจิกายน หรือว่าตีเป็นวันที่ เก้า เลยก็ได้เพราะมันเป็นเวลาตีสามก็อุ้ยหูกระเด็นและในวันนี้นะครับอัปเดตใหญ่ที่มันเพิ่มเข้ามาก็คือ สาม เลนอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับแล้วก็เห็นไหมดูดิดูตัวละครมาดิโอเคผมจะทิ้ง Brainrot God ผมว่าตัวดีๆต้องมาแน่ๆครับเพราะว่ามัน สาม เลนแล้วและที่สำคัญนะครับมี มีไอ้เจ้าขายของตรงนี้มาครับคุณสามารถใช้เงินซื้อตรงนี้ได้เลยนะทุกคนเนี่ย คือด้านหลัง ตอนนี้ขายหมดทุกอย่างเลยต้องรอมัน restock อีกยี่สิบหกนาทีมันจะใช้เงินตรงนี้ครับราคาจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นต่อวิอันนี้วิละร้อยล้านนี่โคตรเยอะ ต้องรออีกยี่สิบหกนาทีครับกว่ามันจะมาขายอีกนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอไปยาวๆระหว่างนี้ก็หูสามเลนบึ้มบึ้มเพิ่มโอกาสในการติดสถานะอีกแบบมหาศาลเลยนะตอนนี้อย่าบอกนะ lucky block มาสามอันพร้อมกันเชี่ย lucky block มาทีละสามอันเฮ้ยโอ้ยหูกระเด็นโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้โคตรเยอะโอ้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  มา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 ซื้อรัวๆซื้อรัวๆตรงนี้เหมือนจะเหลือแต่ lucky block กากๆนะครับทุกคนมามามาเปิดเลยเปิดเลยเผื่อได้ตัวไม่ดีเราจะได้แบบขายเลย lucky block ยินหยางเนี่ยผมไม่เอา โอเคผมขายช้างทิ้งก่อนเลยแล้วกันผมไม่อยากได้อะ แล้วก็ไอ้เจ้าหนูนานี่ด้วยอู้ได้ โอเคได้กอริลล่า อู้กอริลล่าสองตัวเอาดินดินดุนนี่ก็ขาย อีกอันหนึ่งเหมือนจะไปอยู่ด้านบนนะครับทุกคนเขาเอาไอ้นี่ไปแล้วครับเขาเอาเอ่อตู้ฮาโลวีนออกไปแล้ว ตอนนี้เราไม่สามารถผสมพวกตัวฮาโลวีนได้แล้วซึ่งมันก็จะ rare มากๆเลยโอ้โหปาตีนไปซะผมบอกเลยว่า Brainrot God นี่คือผมทิ้งอ่ะไม่เอาโอเค Brainrot God ทิ้งให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวดีๆโผล่มาแน่นอนครับนี่ฮาโลวีนอุ้ยจริงๆอยากเก็บไว้อะแต่ไม่เอาอะ สามเลนอย่างนี้ยังไงก็มีตัวดีๆมั่นใจโอ้ทีนี้ของเราก็จะล้นนะเนี่ยโอเคงั้นกอริลล่าไปซะรอมา restock ครับทุกคนไหนดูซิอีกตั้งยี่สิบสี่นาทีโคตรนานเลยอะแล้วมันหมดเร็วมากเลยนะเครื่องนี้มาได้ไม่นานครับแป๊บๆก็คือหมดเลยเหมือนอัปเดตรอบนี้น่าจะถึงตีสี่นะทุกคนประมาณตีสามไปตีสี่นั่นเองก็คือนานเลยแหละ ยาวๆเลยแหละทีเนี้ย โอ้ยดินสอมาไอ้เจ้าดินสอมาแต่ผมไม่เอามันเป็น Brainrot God ตัวมันยังกากอยู่มาผมจะมาหวังว่าผมจะได้ตัวอะไรดีๆหรือเปล่าเป็นพวก secret ตัวใหม่นะครับทุกคนเห็นว่ามี secret ตัวใหม่มาสี่ตัวนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่รู้ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่าและถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เข้ามาในอัปเดตวันนี้นะครับหรือว่าเข้ามาไม่ทันนะครับผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมได้ในวันนี้นะครับครึ่งหนึ่งแล้วกันผมจะแจกคนดูให้หมดเลยนะครับสำหรับครึ่งหนึ่งที่ผมได้แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าแจกอะไรกันบ้างนะครับแต่ที่สำคัญนะกดไลค์กดติดตามไว้ก่อนนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็กติกาของเราก็จะมีการกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับใครไม่กดก็จะไม่ได้นะจ๊ะ ปะยังไงวันนี้มันก็ต้องแจกหนักแน่นอนผมมั่นใจ เพราะว่ามันอัปเดตมาตั้งสามสายพานเฮ้ยทุกคนมันรีแล้วซื้อ ซื้อเลยโอ้โหหกร้อยล้านไม่เป็นไร อ้าว server error ไอเวนเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว server error อาร์มได้ปะโอ้ เอาอีกแล้วแซมมี่ server error หุ้ยเจ็ดสิบล้าน ยี่สิบ B โอ้ server error โอ้แซมมี่แม่งเอ้ยตัวรองสุดท้ายมาแล้ว server error เอาขายหมดแล้วโอ้โหมันซื้อได้ยังไงวะไอ้พวกที่มาซื้อได้เนี่ยอุ้ยตัวสุดท้ายมาตัวสุดท้ายมา สี่สิบ B ก็ error อีก โอ้มันน่าจะแบบว่าเยอะเกินไปจนจนมันขายไม่ทันมีใครซื้อทันบ้างครับคอมเมนต์มานะทุกคน ผมซื้อไม่ทันเลย error หมดแม่งเอ้ยตัวสุดท้ายกับตัวรองสุดท้ายมาแม่งวีละร้อยล้านอ่ะโอ้นี่ไง นี่ไงมันบอกว่า if you get error is because อ๋อเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นว่า error เนี่ยแปลว่ามันขายหมดไปแล้วไม่ได้ผิดพลาดทางเกมแปลว่ามันหมดโคตรพ่อโคตรแม่เร็วเลยนะน่ะคือหมดโคตรพ่อโคตรแม่เร็วเลยนะน่ะแต่ว่าสต็อกมันช้าโหต้องเร็วมาก ตอนนี้คน on ไม่รู้ว่ากี่ล้านคนนะครับทุกคนแต่ผมบอกเลยว่าวันนี้ต้องเยอะแน่ๆโอ้โหคือถ้าเกิดว่าซื้อไม่ทันนะครับทุกคนมันไม่ได้ error นะครับ แซมมี่บอกคือขายหมดโอ้โหตอนนี้ on อยู่ยี่สิบสองล้านคนยี่สิบสองล้านคนที่แย่งซื้อของแค่หลักแสนและข้างล่างสุดมีแค่หลักหมื่นตัวโอ้ my god ผมว่าจะมีใครสนของในสายพานบ้างวะเนี่ยไม่ ไม่แบบ จ้องอยู่เนี่ย เอา สักตัวเลยวะอู้วัวมาวัวมาสองสองตัวเดี๋ยวเอา lucky block ก่อนแล้วข้าวซื้อวัวหน่อยเหอะมัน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 โอเคนะ โอเค โอ้ my god อุ้ยมารัวๆแซมมี่แจกรัวๆแต่ผมไม่เอาอะ Brainrot God ผมไปนู่นไปไปไปใจจดใจจ่อกับร้านค้าดีกว่าตัวนี้มันเป็นพวก Brainrot God แต่ผมไม่อยากได้อุ้ยรีแล้ว โอ้ไม่ได้อ่ะเชื่อเชื่อมึงลองกดจริงๆนะเนี่ยแบบมันตึ้ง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 เลยแหละดูทรงแล้วเนี่ยมา มาสิโอ้ปู่เอ้ยมึงก็ขยันหนีบกูจังเลยนะอีขอให้คุณมีความสุข กับ Brainrot ตัวใหม่ จะแจกเหรอ แซมมี่พูดอย่างนี้เหมือนจะแจกเลยเทศกาลคริสต์มาสกำลังจะมาเร็วๆนี้คืออีเวนต์อัปเดตคริสต์มาสนั่นแหละอืมเฝ้าอยู่แต่ร้านค้าเนี่ยมา คือตอนนี้เราต้องมาระแวงสายพาน แล้วก็ต้องมาระแวงอ่าของในร้านค้าด้วย If you get rare Brainrot from the Brainrot อ้าวอ่านไม่ทันครับอะไรสักอย่างถ้าเกิดว่าคุณได้ตัว Brainrot rare จากไอ้เจ้า Brainrot ในนี้เหรอคือเครื่องขายเหรอหรือไหนๆไม่รู้แหละ ผมอ่านไม่ทันเมื่อกี้นี้คือมันจะ restock ตอนไหนก็ไม่รู้นะต้องลุ้นกันนะทุกคนเออเร็วๆรีบออกมาตัวกากๆอ่ะรู้ ได้ตัวกากๆอ่ะรีบออกมาเออไป โอ้ แม่งเอ้ยมึงซื้อกันเร็วจะว่ายี่สิบล้านกับสองแสนคนโอ้โหเหลือหมื่นห้า โอเคเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมมันถึงแบบดูซื้อง่ายจังเลยเพราะแม่งกดไม่ทันไงเอ๊ะ แล้วเราจะกดแบบว่ารัวๆก็ไม่ได้นะกดรัวๆแล้วมันบอกว่าขอโทษทีคุณทำรายการนี้เร็วเกินไปโปรดกดใหม่อีกครั้งด้วยนะประเด็นน่ะคือ ทั้งจังหวะแม่งต้องเป๊ะมากอ่ะในการกดเอาอ่ะแม่งบักแซมหมี เอาจริงๆนะไอ้กบอ่ะกบถือล่มเนี่ยกูก็เอาแล้วเอาจริง <laughs> ถ้าได้อ่ะนะเออตอนนี้พวกผมเล่นกันอยู่สามคนนะครับไม่ได้สักตัวเลยเฮ้ย ตอนนี้คนเล่นยี่สิบล้านกว่าคนบวกแล้วก็คือเกินยี่สิบล้านไปแล้วอุ้ย โอ้ my god เออเลยอีกแล้วห้าแสนคันไม่นะห้าแสนคันเลยมึงไปแล้วเหรอ โผล่มายังไม่ถึงวิเลยเอ้ยหมดแล้ว เอ้ วิเดียวอ่ะแบบวิเดียวอ่ะไอ้เหี้ยมีใครซื้อทันไหมครับคอมเมนต์มาสิ มีไหมเนี่ยแม่งเหลือเจ็ดหมื่นแล้วนะ คือมันไม่ได้เหลือนะตามที่เห็นคือมันหมดไปแล้ว แต่มันจะไม่รี เฮ้ยมันซื้อทันได้ยังไงไอ้พวกเนี้ยผมว่ามันมีเปอร์เซ็นต์แบบเปิด on สามสี่จอแล้วก็ auto click อะไรเงี้ยอันนั้นน่ะทันอยู่เออ หมดแล้วครับทุกคน อ้าวอ๋อเหมือนสามเลนมันเป็นแค่อีเวนต์หรอมันไม่ได้อยู่ตลอดหรอโอ้วิเดียวห้าแสนคันหมดอะ บ้า มันบ้าคลั่งไปแล้วคนซื้อทันเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่กี่เปอร์เซ็นต์ในยี่สิบล้านวะเนี่ยเว้ยมันน่าจะออกมาจาก เนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ย ใช่ คือขึ้นปุ๊บผมกดเลยเมื่อกี้เนี่ยไม่ถึงวิด้วยขึ้นปุ๊บผมกดเลยทุกคนเห็นใช่ปะแล้วมันบอกว่าผมทำการเร็วเกินไปโอ้ โอ้อะไรอ่ะ that gonna be โอ พี โอ้ย แซมมี่จะ เอา โอ พี มาครับทุกคน โอ พี คือไอ้เจ้านกฮูก แต่เมื่อกี้เนี่ยผมแค้นอ่ะ คือมันขึ้นไม่ถึงหนึ่งวินะเว้ยเขียวปุ๊บผมกดปั๊บเลยทุกคนก็เห็นนะครับแต่ไม่ทันแล้วมันบอกว่าทำการเร็วเกินไป เชี่ยโอ้ my god ไอ้บ้า if you get โอ พี โอ้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครได้ตัว โอ พี นะครับในสามเลนให้แคปหน้าจอไว้แปลว่าคุณแบบว่าโอ้โหโคตรโชคโคตรโคตรโชคดีคือตอนนี้แซมมี่การันตีว่าจะแจกตัว โอ พี นะครับเหมือนจะออกมาสามเลนด้วยอืม บวกสิบ บวก lucky คูณสิบให้ด้วยเออ เพื่อเพิ่มโอกาสที่จะ spawn ขึ้นอาจจะได้สามตัวหรือว่าน่าจะสามตัวเลยนะที่ผมอ่านเมื่อกี้ถ้าผมแปลไม่ผิดนะครับคือแซมมี่จะแจกสามเลนและสามตัวในทีเดียวไอ้บ้า good luck ป่ะโชคดีป่ะแซมมี่จะแจกคูณสิบให้เรา อือฮึแล้วก็สุ่มว่าใครจะได้ โอ พี คลิปนี้ต้องตั้งชื่อคลิปแล้วล่ะเสี่ยงโชครับ โอ พี สามตัวแม่งเอ้ยโอกาสอ่าหนึ่งในอ่ายี่สิบกว่าล้านนะครับ <laughs> โอกาสหนึ่งในยี่สิบกว่าล้านนะไม่ยากไม่ยากไม่ยากง่ายนิดเดียวเองแค่หนึ่งในยี่สิบกว่าล้านเองแหน่ถ้าเราไปลุ้นหวยนะแค่ในประเทศเราประเทศเดียวก็หนึ่งในเจ็ดสิบกว่าล้านแล้วอะนี่หนึ่งในยี่สิบกว่าล้าน มีโอกาสมากกว่าหวยอะคิดอย่างนี้เห็นไหมคิดในแง่บวกกดไม่ทันน่ะต่อไปมันน่าจะขายอ่าชักโครกอุ้ยแซมมี่ restock ฮึบฮึบ กดแล้ว เอื้อร้องร้องทำงานเร็วเกินไปเนาะกูกดแล้วกูก็เว้นเนาะแซมมี่เออเดี๋ยวค่อยดูเหอะเดี๋ยวค่อยดูเหอะคืนเนี้ยพรุ่งนี้อะคืนนี้แหละไม่ต้องพรุ่งนี้อะ TikTok อะว่อนหนักแบบกดทันเออลงคลิป ไหลออกมาจากสายพาน แค้นนะครับใครกดได้นะทุกคนตัวร้อยล้านตัวเจ็ดสิบล้านนะครับติดต่อมาขายให้พี่ได้นะทุกคนพูดจริงครับตัวละสิบบาท <laughs> ติดต่อมาก่อนติดต่อมาก่อนเดี๋ยวว่ากันเรื่องราคาอีกทีนึงแต่ผมอยากได้จริงๆเว้ยแม่งเอ้ยกดโคตรยากเลยอ่ะผมไม่รู้นะว่าเครื่องนี้จะยังอยู่หลังอัปเดตหรือเปล่าแปดแสนเลยเหรอเปิดมาเป็นโกแปดแสนฮะต้นข้าวซื้อนูบเข้าบ้านทำไมสองตัวสุดท้ายนี่มี Robux ก็ซื้อไม่ได้ มือเท่านั้นกดเร็วๆเท่านั้นโอ้โหตัวแรก ตัวแรกมันขายกี่ Robux เอ่ย เก้า Robux เฮ้ย restock แล้ว ห้าร้อยตัวกับยี่สิบกว่าล้านคน โอ้ยห้าร้อยตัวกับยี่สิบกว่าล้านคนผมว่าแซมมี่นี่น่าจะรวย Robux แน่ๆเลยรอบนี้อัปเดตเครื่องไอ้นี่เข้ามาเฮ้ยกดทันกันได้ยังไงวะต่อไปผมว่าชักโครกมาครับเหมือนมันไล่นะกดเร็วเกินไปไม่ได้ต้องมาปุ๊บแล้วจิ้มจังหวะเป๊ะๆเพราะถ้าเรากดเร็วเกินไปแบบ double click อยู่ตลอดมันก็จะบอกว่าเราทำรายการเร็วเกินไปหุย หุย server error ไอ error บ้าอะไรเราวิเดียวเองมันโผล่มาปุ๊บก็กดซื้อเลยโอ้ยมันโผล่มาปุ๊บผมก็กดซื้อเลยอะ error อะไรอะไอ้บ้าคนมันจะ ยี่สิบล้านคนมันก็คงจะกดสุ่มๆกันอยู่ผมก็ว่าผมก็กดอยู่เนี่ยไม่ได้อะ ผมจิ้มชักโครกรอเลยนะทุกคนดูนะ นั่นนั่นผมกดแล้วนะทุกคนเห็นใช่ไหม ผมกดเลยนะเมื่อกี้เนี่ยขึ้นปุ๊บกดปั๊บเลยไม่ถึงวิด้วยไม่ถึงหนึ่งวิไม่ถึงหนึ่งวิมันใช่เหรอวะเฮ้ยมันมีคนกดเร็วกว่าศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งวิอีกเหรอวะเนี่ยอ่ะรีอีกแล้ว อะไรอะทีนี้น่าจะตัวกาโอ้ย โอ้ต่อไปคิดว่าน่าจะเป็นไอ้เจ้า โนลาพิส โพลิซ่าโพลิเซียมาแล้วก็จักรยานอ่ะสองตัวนี้นะสักตัว อ่ะ มันไล่ระดับนะจากที่ผมอ่านมา หมายถึงว่าอ่านเกมมันนะนะ อ่ะรอเลยกดไอโนลาโพลิเซียรอ กับเจ้าจักรยานอ่ะมีอยู่แค่สองอย่างอย่างอื่นไม่น่าโผล่อีกหนึ่งนาทีมันจะ restock อันนี้น่าจะการันตี restock คิดว่าแล้วก็คิดว่าน่าจะออกสองตัวนี้โอ้ โหเอสเปรสโซ่มาสามตัวสามแถวต้องจัดละ lucky block โอเค มา รอเลยไม่จักรยานก็ไอโนลาโพอ่าโพลิเซียเนี่ยแหละมันอาจจะเป็น ฮะตัวเชี่ยอะไรปาโกนอตช่างแม่งก่อนเอานี่ก่อนเก้าแปดเจ็ด หกต้นข้าวแล้วกด สี่สามสองหนึ่ง โอ้จริงๆด้วยเห็นไหม ได้ปะวะ ได้ปะโอ้เชี่ยหุย อุ้ยแต่อันนี้อันนี้อ่าตัวใหม่เบลลอดก็อุ้ยเดี๋ยวนะไม่อามกูว่ากูโอ้โหแบบกดแล้วนะเว้ยไม่ทันจริงๆหรอ เฮ้ย กูกดโคตรเร็วอาร์มกูกดเร็วมากกูกดเร็วมากไม่ทันเห็นไหมการคำนวณผมผมแสดงว่าผมกะทางถูกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูสต็อกใหม่แป๊บนึงเปิด lucky block ก่อนนี่ครับตัวใหม่ไอ้เจ้าอวกาศอะไรก็ไม่รู้แหละผมได้มา ตึ๊บตึ๊บไหนดูสิ
Cupcake Koala.
ครับเคโคลา โคลา ไม่เอาหรอกเอาไป ไม่เอาโอเคเดี๋ยวขอดูสต็อกก่อนเมื่อกี้นี้เหมือนมันจะรีหลายอย่างอยู่นะต่อไปคิดว่าน่าจะเป็นจักรยานจักรยานกับหมาไม่ดิจักรยานกับโถส้วมดิใช่น่าจะเป็นจักรยานหรือไม่ก็โถส้วมอ่ะผมมอเฮ้ยหมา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  อะ เออเอาจริงผมท้อแล้วว่ะจริงผมท้อแล้วอะไรมาน่ะ เอ้ยรอให้ติดสถานะก่อนอุ้ยตัวใหม่นะเนี่ยแต่เป็น secret เรารอรอก่อนสถานะเยอะอยู่มันต้องติดบ้างแหละวะโอ้ยบัมบูบัมบูซาฮูมาอีกโอ้โหมาเพียบทีเนี้ย ติดหน่อยเถอะโอ้ไม่ติดเลยทีเนี้ย
Oregini Boom.
โอ้คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
Guerrero
ซื้อคีย์บอร์ดไว้เดี๋ยวเราเอาไปทำผสมได้
Guerrero Digitale.
โอ้ไอแบมบูมาเพียบเลย ไปไหนขาสั้นๆไปไหน จะแจก Secret Lucky Box แซมมี่บอกว่าจะแจก Secret Lucky Box ต่อครับน่าจะเป็นอ่าสุดท้ายละอู้คีย์บอร์ดติดไฟสามล้านสามว้าวเคเคเคใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวรอครับ Secret Lucky Box แอดอ่าแซมมี่จะแจก จะได้มือตบอยู่แล้วมันหยุดไม่มีเลยหมดจริงๆแล้วเหรอ น่าจะหมดจริงๆแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้ให้โชคไว้ชั่วโมงนึงแล้วก็ให้สามเลนมาอีกหนึ่งชั่วโมงนึกว่าจะมีอะไรให้โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสรุปสิ่งที่เราได้ดีกว่าเดี๋ยวไปดูไอ้ตัวใหม่ชั้นบนที่ต้องเข้าซื้อมาเก้า Robux ก่อนนี่ครับ นี่แหละครับ กลายเป็น โคอาล่ามาสอยู่ในพายบลูเบอรี่วีละหกสิบบาท <laughs> ก็เฟี้ยวดิ นี่ไปดูของเรา ข้างในมีไอ้เจ้ารถลำโพงรถแห่บ้านเราอะไรมาห้าพันอู้ อู้ซื้อไม่ทันโอเคมีเจ้าลำโพงห้าพันคีย์บอร์ด แล้วก็อ่าพวกตัว ลิงพวกอะไรไม่นับแล้วกันเอาเป็นว่าไม่ค่อยได้อะไรดีแต่ว่ามีนี่ครับ เจ้า มันอ่านว่าอะไรไม่รู้มันอ่านชื่อชื่อมันอ่านยากมากเลย แต่ว่ามันเป็นเอ่อเหมือนเหมือนเอ่อเหมือนนักสำรวจอวกาศเออนักสำรวจอวกาศใช่ ก็เฟี้ยวดีนะเหมือนจะเป็นตัวใหม่ ด้วยไม่เหมือนสิมันคือตัวใหม่เลยแถมติดสถานะไอ้เจ้าเอ่อกาแล็กซี่มันคืออ่าวิบวับวิบวับผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเอาละแซมมี่บอก good luck แล้วเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ทำกิจกรรมนะครับและอยากได้ตัวละครนะผมแจกนะครับตัวที่ได้มาคือบรรดาตัวใหม่นั่นเองกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามคลิปนี้คอมเมนต์คนละกี่คอมเมนต์ก็ได้นะครับยิ่งคอมเมนต์เยอะโอกาสยิ่งได้ยิ่งเยอะนะครับแล้วผมจะสุ่มของที่จะแจกตามชื่อที่พิมพ์นะครับหรือว่าไม่ใช่ชื่อสิสุ่มตามคอมเมนต์ที่พิมพ์ด้านล่างนะครับหนึ่งคนพิมพ์กี่คอมเมนต์ก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็เหมือนเดิมครับอีเวนต์ช้างสตรอเบอรี่อย่าลืมไปทำด้วยนะจ๊ะ สองพัน ไลค์แล้วก็ อ่า หนึ่งพัน คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวผมจะมาสุ่มแจกนะครับ ส่วนใครที่ทำไปแล้วก็ทำอีกได้นะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่จะได้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันถึง ผมจะมาทำคลิปสรุปให้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย